ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ งานเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาอัปเดต พี่เผือกนะครับ อัปเดตควายนะครับ พี่เผือกกับ พี่เฮงนะครับ สองตัวหลังนี่เป็นควายของผมนะครับ เป็นพี่เผือกกับพี่เฮงนะครับ ก็มาฝากพี่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ก็คือว่าของพี่เขาที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เขามีควายเผือกตัวเมียนะครับ ผมก็เอาตัวผู้นะครับ มาฝากเลี้ยงไว้นะครับ ก็นู่นๆๆครับ ของเขา ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงอายุใกล้เคียงกัน ก็เลยมาฝากเลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าผมงานเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ พี่เขา เลี้ยงควายอยู่แล้วนะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกันครับ ฝากเลี้ยง แต่วัวเนี่ยอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ พี่เผือกของเราเดินมาแล้วนะครับ เขาเริ่มยาวแล้วครับ เนี่ย พี่เผือกกับพี่เฮงเนี่ยจะไปไหนก็ตามมันไปตลอดนะครับ มีสองตัวนะครับที่ฝากไว้นะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่ แปดตัวนะครับ ก็ ไปฝากเพื่อนเลี้ยงไว้บ้างนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ก็ใกล้เข้า หน้าฝนแล้วครับ เข้าไปแล้วนะ เข้าหน้าฝนแล้วนะ เดี๋ยวคงจะมีหญ้าเขียวๆให้กินนะครับ พี่เขาก็มีโรงเก็บฟางนะครับ นี่ครับ ที่เก็บฟาง พี่เขารับจ้างอัดฟางด้วยนะครับ นี่ก็เพียงพอสำหรับ หน้าฝนนะครับ คือหน้าฝนเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะปล่อยควายลงนาได้นะครับ เพราะว่า เขาปลูกข้าวนะครับ เขาปลูกข้าว ก่อนหน้านี้ก็คือที่ผมปล่อยลงนั้นคือเขาหมดฤดูกาลทำนาไปแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยควายลงนาได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆฟาร์มนะครับ คือผมล้อมลวดไว้นะครับ ล้อมลวดไว้แล้วก็ปล่อยไฟนะครับ คือเจ้าของนาเนี่ยเขาอนุญาตให้ปล่อยควายลงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ เขาจะทำนาได้เฉพาะหน้าฝนอย่างเดียวนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ พี่เขาก็เอาขี้ควายมาตากด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีสระให้ลงไปเล่นน้ำอยู่นะครับ ลงไปกิ้งเกือกนะครับ บางทีพี่เขาก็พาออกไปกินหญ้าข้างนอกบ้างนะครับ เนี่ยพื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะ ตัดหญ้ามาให้กับ กับเอาฟางให้กินนะครับ เขาก็ล้อมลวดไว้ นะครับ ผมก็เอาตัวช็อตของผมมาให้เขาใช้นะครับ เป็นการเสียบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านี่คือมันผ่านหม้อนะครับ มัน มันไม่ได้อันตรายแบบแบบช็อตตายนะครับ เป็นมันช็อตแบบช็อตแบบสะดุ้งนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะพามาอัปเดตนกยูงด้วยครับ นกยูงน้อยนะครับ ไม่ได้ พามาถ่ายหลายวันเลยครับ นกยูงน้อยของเราก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็ สำหรับควายก็ปล่อยให้อยู่นี่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผม พร้อมเมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลับไป เลี้ยงนะครับ ก็ดูๆกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้หาเงินก่อนนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะไปทำ อยากทำแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าแบบ หญ้านาย หญ้าแพงโกล่าอะไรพวกนี้ครับ ก็ จะมีจะได้จะได้มีไว้ให้พวกวัวควายกินนะครับ ที่นี่ก็มีเขาเรียกมีทรัพยากรเพียงพอนะครับ สำหรับน้องๆเด็กๆนะครับที่เขาเลี้ยงไว้นะครับอย่างน้อยก็ยังมีฟางอยู่เต็ม เต็มโกดังเขาอยู่นะครับ เนี่ยเขาเอาขี้ควายออกมาตากไว้นะครับตากไว้ไปใส่ไร่ใส่นาเขานะครับ อย่างช่วงเวลาที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับพี่เขาก็จะไปออกรับจ้างอัดฟางนะครับผมก็ใช้บริการของพี่เขาเป็นประจำนะครับ ก็ประมาณก้อนละยี่สิบบาทประมาณนะครับสิบแปด ยี่สิบประมาณนะครับแต่เราต้องไปขนเองนะครับเขาจะ อัดไว้ให้ตรงนาเฉยๆนะครับ ถ้าถ้าเขาขนมาให้นี่ก็ก็คิดอีกราคาหนึ่งนะครับ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะออกอัดฟางอีกรอบนึงนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำนานะครับคือลงลงนาไม่ได้นะครับ ต้องกักตุนฟางไว้นะครับกักตุนฟางไว้ให้กับเด็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ พี่เผือกกับพี่เฮงนะครับก็อยู่นี่ก็ มี ของกินอยู่ครับ พี่เผือกของเรานะครับ เพศผู้นะครับเดี๋ยวจะ ทับกับของเขาเพศเมียนะครับ ก็คือว่าเราเอามาฝากเลี้ยงเพื่อเพื่อเพื่อเขาจะได้ทับเอาลูกควายเผือกด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปอัปเดตนกยูงกันนะครับ กลับไปที่วิมานดินฟาร์มครับ ครับก็พามาชมนกยูงลำแพนนะครับ นี่ก็ เข้าปีที่สี่แล้วครับปีที่สี่ของนกยูง สองตัวเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีลูกหนึ่งตัวนะครับนั่นนะครับ ก็คือว่า ก่อนหน้านี้เขาไข่เป็นประจำนะครับปีนึงเนี่ยประมาณสามครั้งนะครับที่เขาไข่นะครับ แต่ว่าเราก็ขายลูกเขาออกไปหมดนะครับขายทั้งลูกขายทั้งไข่เชื้อนะครับ ชุดนี้ก็คือได้เจ็ดฟองนะครับแล้วก็ผมก็ ปล่อยให้แม่เขาฟักหมดเลยนะครับปรากฏว่าได้อยู่ตัวเดียวนะครับที่เห็นเดินอยู่ตะกี้นี่นะครับ นี่ครับลำแพนนะครับ โตเตรียมไว้ครับ หลังจากนี้นะครับประมาณ ประมาณกันยาตุลาเนี่ยเขาจะถอดขนออกหมดเลยนะครับ ขนยาวๆนะครับขนหางเนี่ยเราก็จะ ต้องคอยดูนะครับเก็บเช้ากลางวันเย็นนะครับถ้าไม่งั้นเขาจิกพังหมดนะครับ ก็ผมก็เก็บไว้ทุกปีนะครับบางทีก็ แม่ผมก็เอาไปช่วยงานแบบ ทำพิธีอะไรแบบแบบยกช่อฟ้าอะไรพวกนี้ครับ พิธีเกี่ยวกับวัดนะครับเขาก็เอาไป ไปเขาเรียกไปประดับอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มี คุณลุงเขาก็มาขอทำ ไปทำยาไซนัสด้วยนะครับขนนกยูงเนี่ยขนหางนกยูงนะครับ นี่อันนี้เป็นแม่เขาแล้วก็ลูกนะครับ ก็ น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมั้งครับ ก็ชุดนี้ก็ได้ลูกตัวเดียวนะครับ นกยูงตัวเดียวของฟาร์มนะครับ ลูกเขานะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็บังฝนสาดให้เขานะครับ ก็สุขภาพดีครับ อาหารที่ให้กินก็เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ หรือว่าพวกอาหารไก่พื้นเมืองนะครับ พวกข้าวสุกบ้างนะครับ แล้วก็พวกต้นกล้วยสับบ้าง แล้วก็ผักหญ้าอะไรพวกนี้ครับ โยนโยนให้ครับ กินครับ ถ้า ถ้าเขาไม่มีลูกเนี่ย ผมคิดว่าช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเขาจะไข่นะครับ เขาจะทับแล้วก็เขาไข่นะครับ ช่วงก่อนถอดขนเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับนกยูงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับหลายคนที่ถามเข้ามานะครับ <laughs> บางทีงานเยอะผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม